人間の寿命は短いって分かっていたのに、なんでもっと知ろうと思わなかったんだろう。
ความสุขจากการเดินทาง ความทุกข์จากการจากลา ไม่ว่าจะช้าหรือไว สิ่งเหล่านี้นั้นล้วนต้องเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ทั้งๆที่รู้ว่าสักวันต้องจากกัน ถ้าได้พูดคุยกันมากกว่านี้ มันก็คงดี นั่นคือความเศร้าและความเจ็บปวด ที่ผมคิดว่า Frieren ต้องพบเจอ เมื่อเธอสูญเสียผู้กล้าฮิมเมลไป ซึ่งในส่วนของเนื้อเรื่องพอลาจากกันแบบนั้นแล้ว ก็ไม่สามารถพูดคุยหรือว่าสื่อสารอะไรกันได้เลย เราจึงไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทั้งสองคนคิด หรือทั้งสองคนรู้สึกมันคืออะไร เป็นแบบไหน อยากให้มันเป็นยังไง แต่พอเข้าสู่ช่วงตอนที่ 17 ก็ได้มี Ending ที่ 2 ออกมา ซึ่งมันก็คือเพลงเดียวกันกับ Ending 1 นั่นแหละ ถ้าไม่สังเกตอะไรมันก็จะดูเป็นแบบเพลงเดิมเนื้อเดิมเลย แต่ว่าถ้าเราลองสังเกตดีๆ เนื้อร้องของมันก็จะเปลี่ยนไป
And you alright? Can you hear me? And I'm alright. Yeah, I hear you.
และเมื่อเราลองนำในส่วนของเนื้อร้องมาประติดประต่อกันดู เราก็จะพบว่า Ending ที่ 1 กับ Ending ที่ 2 มันเหมือนกับการพูดคุยกัน หรือว่าคะนึงหากันของคนที่มองไม่เห็น เหมือนกับการสื่อถึงกันของทั้งสองคนเลยครับ ผมจะลองแปลงเนื้อเพลงนี้ให้เหมือนกับจดหมายหรือว่าคำพูด แล้วลองเรียบเรียงโดยสมมติว่าตัวละครนั้นๆ เป็นคนพูดหรือว่าเขียนขึ้นมานะครับ ใน Ending 1 ช่วงตอนที่1ถึง16 บทนี้จะเป็นเหมือนบทของผู้กล้าฮิมเมล ลองนึกดูว่าฮิมเมลเป็นคนที่พูดหรือว่าเขียนขึ้นมานะครับ เธอสบายดีไหม ได้ยินฉันหรือเปล่า เดินตามทางรถไฟที่ไม่มีใคร คงเหงาน่าดู ฉันอยากให้เธอร้องไห้และหัวเราะให้เต็มที่นะ โอบกอดความทรงจำอันสดใสนี้เอาไว้ ถ้อยคำที่ล้ำค่ามากกว่าคำบอกลา ฉันอยากถ่ายทอดมัน ถึงแม้มันจะดูธรรมดา แต่มันก็แสนวิเศษ ดูสิ สิ่งนี้ถ้าไม่ใช่ตาคู่นี้คงมองไม่เห็นมัน ทำไมมันถึงได้เอ่อล้นออกมากันนะ เพราะงั้นแหละ ต่อให้ฉันได้กลับชาติมาเกิดอีกครั้ง ตัวฉันคงเลือกที่แห่งนี้เหมือนเดิม เพราะถ้าฉันได้กลับมาพบเธออีกครั้ง ฉันก็จะคงเลือกช่วงเวลานี้ และไม่ปล่อยมือเธอไปอย่างแน่นอน แม้จะไม่มีคำสัญญาใดๆเลยก็ตาม แม้เธอจะหลงทางหรือว่าโดดเดี่ยว ถึงตอนนั้นจะร้องไห้บ้างก็ได้นะ รุ่งอรุณต้องมาถึงอย่างแน่นอน ใน Ending ที่ 2 นี้จะเป็นช่วงตอนที่ 17 ถึง 28 จะเป็นเหมือนบทของ Frieren ที่พูดหรือว่าเขียนขึ้นมานะครับ ฉันสบายดีนะ ฉันจะไม่เป็นไร ได้ยินสิ ฉันเป็นห่วงเธอนะ ตอนนี้เส้นผมที่ยาวขึ้นกำลังพัดไปตามลมอยู่ด้วย ทุกอย่างมันไม่ไร้ความหมายหรอกนะ ถึงจะไม่ได้ก้าวเดินต่อไป แต่ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันก้าวตามเธอทันแล้วนะ ดูสิสิ่งนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะตาคู่นี้คงมองไม่เห็นมัน ทำไมมันถึงได้เอ่อล้นออกมากันนะ เพราะงั้นแหละ ฉันจะไม่พูดว่าอยากเจอเธออีกแล้ว แต่อย่างน้อยขอให้ฉันได้จดจำช่วงเวลาที่ผ่านมาได้ไหม แค่เพียงวันนี้วันเดียวก็พอ เพราะงั้นหากว่าได้หวนกลับมาพบเธออีกครั้ง ฉันคงเลือกเวลานี้อย่างไม่ลังเลอีกแล้ว ทุกๆที่ทุกๆเวลา ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน เวลาใดหรือที่ใด ช่วยยิ้มให้ฉันทีสิ ฉันจะอยู่ที่นั่นเสมอ เพียงแค่เธอหลับตาลง ฉันรู้สึกถึงเธอเสมอ ถึงจะไม่ได้สมบูรณ์แบบก็ตาม เธอจะร้องไห้บ้างก็ได้นะ รุ่งอรุณต้องมาถึงอย่างแน่นอน เนื้อเพลงที่ถูกนำมาใช้เหมือนกับการพูดคุย การปลอบ การคะนึงหากันของทั้งสองคน ให้ความรู้สึกทั้งเศร้า เหงา และอบอุ่นในคราเดียว ถึงแม้จะไม่ได้พบกัน ถึงแม้จะมองไม่เห็น แต่สิ่งที่ทั้งสองคนอยากสื่อถึงกัน แต่ละฝ่ายเองก็คงรับรู้ได้ ถึงแม้มันจะเป็นวันที่มืดมิดเพียงใด แค่เพียงหลับตาลง แล้วฉันจะอยู่ข้างๆเธอเสมอ และไม่นาน รุ่งอรุณจะต้องมาถึงอย่างแน่นอน บอกตามตรงว่านี่คือ Ending Anime ในรอบหลายปีที่ทำให้ผมเสียน้ำตาได้ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีแค่ผมคนเดียวด้วยที่เสียน้ำตาให้กับเพลงนี้ นี่คือเพลงที่เป็น Masterpiece อย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ Anytime Anywhere แล้วทุกคนคิดว่าเพลงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับพวกคุณฟังแล้วรู้สึกยังไง ผมอยากรู้ว่าคงไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวที่เสียน้ำตาใช่ไหม ลองคอมเมนต์มาคุยกันดูครับ ผมรออ่านอย่างตั้งใจอยู่ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ